สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาดู NVDR วอลุ่มของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ของนักลงทุนชาวต่างชาติเป็นวอลุ่มนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ซึ่งจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูสภาพโดยรวมของตลาดนะครับ ตอนนี้เซ็ตก็ยังคงสีเขียวนะครับ ก็ไปแนวโน้มที่จะไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างที่เราเคยเก็งกันเอาไว้นะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดศูนย์สี่ จุด บวกไป เจ็ด จุดนะครับสำหรับเซ็ตนะครับ ราคาอื่นล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ยู เอส ดี กับ ที เอช ดี ก็คือ ยู เอส ดอลลาร์ก็ลบลงไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ ส่วนราคา Brent Spot กับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ก็บวกอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง บาท ให้ หนึ่ง ดอลลาร์กว่าๆหนึ่ง แล้วก็ค่าทองก็บวกนะครับ ก็ดูลักษณะทั่วไปก็ยังคงเป็นแนวนี้นะครับ ถัดมาเราก็เข้าไปที่ NVDR นะครับ ของนักลงทุนต่างประเทศ แล้วก็เข้าไปดูที่ volume นะครับ ทีนี้จากตรงนี้ไปเราก็จะใส่เครื่องมือที่เรียกว่า Indicator ที่เราใช้ประจำนะครับ เรียกมันขึ้นมา แล้วก็ไปที่หน้า Bollinger Band Linear Regression เอ็ม เอ ซี ดี ใส่เข้าไป แต่ประเด็นคือมันไปที่ช่องอื่น เราต้อง remove ออก แล้วก็มาที่ช่องที่เราต้องการใส่ ถึงจะได้เห็นค่ามันจริงๆนะครับ ตัวแรกก็เป็น TTB นะครับ ใส่ Linear Regression นะครับ จุดสูงจุดต่ำ ตัว Linear Regression มันก็จะโชว์ให้เห็นว่าราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบของ Linear Regression ประเด็นก็คือมันจะไซส์ออกนอกกรอบนิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นการ error นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ในกรอบของ Linear Regression นะครับ ถ้าเราย้อนดูนะครับ ตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ในกรอบ ก็คือตั้งแต่จุดนี้นะครับ ก็เข้ามาอยู่ในกรอบ เขาก็พยายามจะรักษากรอบนะครับ ก็คือจะอยู่ในกรอบคือสูงหรือต่ำ แล้วก็สูง แล้วก็ต่ำ สุดท้ายก็ต้องอยู่ในกรอบ แล้วก็ไปที่สูง แล้วก็จะไปที่ต่ำนะครับ โดยทั่วไปถ้าเกิดเราลากเราออกมาด้านนอกเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ราคากับเวลานะครับ เทียบกันก็จะมีราคาสูงลงมาราคาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด มันก็อยู่ในกรอบของตัว linear regression นะครับ เมื่ออยู่ในกรอบนี้เราก็เก็งได้ว่ากำไรจะอยู่จุดไหนนะครับ จากตรงนี้ที่เห็นก็คือกำไรก็คือจุดที่ต่ำสุดที่เราต้องเข้าซื้อนะครับ เมื่อเราเข้าซื้อเสร็จมันก็จะสวิงขึ้นไปที่สูงสุด ก็คือจุด linear regression ด้านบน พอชนด้านบนเสร็จมันก็จะ sideway ลงมาด้านล่าง ก็รอซื้อที่ด้านล่างนะครับตรงขึ้นไปที่สูงสุดนี้เราก็ขายเราก็ทำกำไรไปได้แล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับคือเมื่อไหร่ที่มันสูงนี่คือรอบที่เราทำกำไรนะครับส่วนรอบที่มันลงมาต่ำก็คือรอบที่เราต้องซื้อนะครับเพื่อเก็งกำไรนะครับ TTB ก็จะจากตอนนี้ไปก็จะค่อยๆไปที่ linear regression ด้านบนสุดก็คือราคาสูงสุดนะครับ ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ มันจะไปที่ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ เมื่อถึง หนึ่งจุดสองแปด ก็ขายทิ้งนะครับ ขายทิ้งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยรอจังหวะอีกประมาณ หนึ่ง เดือน ให้มันมาที่จุดต่ำสุด แล้วเราค่อยเข้าเข้าตรงจุดนี้นะครับ เข้าแล้วมันก็จะกัดฟันทนถือไปให้มันขึ้นไปจุดสูงสุด ตอนนี้จังหวะของมันคือ sideway down ลงมานะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway down ส่วนถ้าเราอยากจะดูว่ามันจะ rebound กลับขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่นั้นก็เข้าไปดูที่ time frame week นะครับสำหรับ TTB frame week ก็คือเมื่อมัน rebound ลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับเราไม่ได้วาดเพิ่มนะครับ มันเป็นเราวาดไว้แต่เดิมของเรานะครับ แล้วเราก็มันจะกลับพอมันเมื่อถึงจุดต่ำสุดปุ๊บมันก็จะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ก็ดูจากดูจากอะไรครับ ดูย้อนหลังไปนะครับ เห็นไหมครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาจุดต่ำสุดปุ๊บมันก็จะวิ่งไปจุดสูงสุด เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่มันอยู่จุดสูงสุด มันก็จะวิ่งลงมาต่ำสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันวิ่งต่ำสุด มันก็จะขึ้นไปจุดสูงสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่จุดสูงสุด มันจะลงมาต่ำสุด เห็นไหมครับ นี่คือความเป็นไปอันแน่แท้ อันแท้จริงของราคา มันจะวิ่งอยู่ในกรอบ linear regression ขึ้นสูงสุด ลงต่ำสุด ขึ้นสูงสุด ลงต่ำสุด ขึ้นสูงสุด ลงต่ำสุด จังหวะที่เราจะทำกำไรได้ก็คือเราซื้อที่ต่ำเราขายที่สูง เป็นจังหวะทำทอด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 ไปนะครับ อันนี้คือ TTB นะครับ ในจังหวะของหุ้น TTB บางทีโดยถัวเฉลี่ยทั่วไปมันจะไม่มันจะไม่ตรงหรือมันจะไม่มันจะมีการ overlap นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเลยเลยเส้นนิดหน่อยเขาก็ไม่ก็อย่าไปถือสามันนะครับ ก็คือว่าค่าบางทีมันขึ้นไปมันก็จะมีย่อตัวมีขึ้นไป แต่สุดท้ายมันคือจุดสูงสุดของ linear regression นะครับ ตรงไหนที่คือจุดสูงสุดเราก็รอขายที่นั่นนะครับขายเสร็จเราก็อดทนรอมาถึงตรงรองล่างสุด เราก็มารอซื้อที่มันตอนที่มันลงมาล่างสุดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนนักทุนทั่วไปก็ไม่รู้ไม่ชี้อะไรก็เข้าไปเข้าไปตามจังหวะของมันเห็นไหมครับ ทีนี้เราถ้าเกิดเราดูเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็รู้แล้วว่ามันจังหวะเป็นจังหวะใดอะไรยังไงนะครับ เราก็มีกรอบให้เห็นแล้วนะครับ มีกรอบตัวล่างตัวบนให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้านักทุนก็ต้องมีกฎเกณฑ์ในการเล่นครับ อันนี้เรื่องเรื่องนี้รู้แค่พวกพวกพวกทุกท่าน พวกเราที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีใครรู้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีใครรู้ปุ๊บเขาก็ต้องมาสอนวิธีการนี้ให้ทุกคนได้เข้าใจกัน แต่เท่าทั้งหมดที่ท่านเรียนรู้มาเนี่ยมีใครสอนแบบนี้ไหมครับ ถามตัวใจถามใจตัวเองก่อนนะครับ มีหรือยังนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีก็ท่านก็ถือว่าเป็นท่านโชคดีคนหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันจะอยู่ในกรอบเห็นไหมนั่นแสดงว่าตรงนี้ก็คือว่ามันจะมาตัดคือกรอบใหญ่ๆนี้นะครับ กรอบเมื่อสักครู่ไอ้ตรงกรอบตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันคือมันคือกรอบของตัว ตัว time frame week นะครับเอาดูอีกรอบหนึ่งนะครับมันคือกรอบของ time frame week เห็นไหมครับ เราเขียนเอาไว้นะครับ เราเขียนกรอบ time frame week เอาไว้เห็นไหมครับ แล้วพอมันคือกรอบของ time frame week เสร็จแล้วพอเรามา time frame day ปุ๊บ มันก็คือเส้นแนวทางใหญ่ๆของ time frame week นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะก็คือว่ามันจะวิ่งตามตาม frame นี้ก็คือ มันจะค่อยๆวิ่งขึ้นไปตาม frame นี้นะครับ เราต้องมีการรู้จักสังเกตนิดหนึ่งครับ ถ้าเกิดมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันต้องมีวิ่งขึ้นไปตามตรงนี้นะครับ มันต้องมีเฉขึ้นไปตามนี้ คือนอกจากเราจะมีจินตนาการแล้วเราจะต้องมีการคิดเพิ่มบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ เข้าใจว่านักลงทุนหลายท่านจะต้องมีความเฉลียวฉลาดและมุ่งมั่น แล้วก็ต้องต้องฉุกใจคิดบ้างนะครับ ถึงจังหวะนี้นะครับ เสร็จแล้วจังหวะนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแนวนะครับ เปลี่ยนแนวเทรดเดิมทีตัวเส้นเส้นกรอบ linear regression นี่นะครับ สีเขียวสีแดงนี่จะ sideway down ลงมาใช่ไหมครับ แต่พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันต้อง sideway กลับขึ้นไปทางด้านนี้ก็จะ sideway กลับเข้าไปทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทำไมนักทุนต่างประเทศเข้านะครับ นี่นะเขาก็เข้าตามปกติก็ลงทุนเป็นระยะระยะมาเรื่อยนะครับสำหรับตัวตัว TTB นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สรุปได้ว่า TTB เนี่ยนักทุนต่างประเทศเริ่มเข้ามา สี่สิบห้า ล้านนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อรอเก็งกำไรนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจังหวะที่กำไรมันจะค่อยๆไหลกลับขึ้นไป เส้นมันเยอะมากมายก็คือมันจะค่อยๆ sideway แล้วเปลี่ยนทิศทาง ภายในเดือน สอง เดือนมันจะค่อยๆ sideway กลับไปที่ราคา หนึ่งจุดสองแปด หรือ หนึ่งจุดสามสอง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปถึง หนึ่งจุดสี่ กว่าๆ หนึ่งจุดห้า กว่าๆทุกคนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเราดูล่วงหน้าเราก็รู้ทิศทางของเขาแล้วนะครับ รู้ทิศทางเราก็รู้แล้วว่าจะต้องทำกำไรจากตรงไหนถึงจุดตรงไหนใช่ไหมครับ อันนี้เป็นหุ้นตัวแรกนะครับ เราใส่แค่ indicator แค่นี้เราก็เห็นภาพที่ใหญ่ไปแล้วนะครับ ถ้าเราต้องใส่ความละเอียดเข้าไปก็ใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปดูจังหวะของเขาว่า เมื่อจังหวะของเขามาถึงตรงนี้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยบ่งบอกว่าจะขึ้นไปที่ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เส้นสัญญาณเนี่ยราคามันจะค่อยๆไปทางด้านไหน แล้วเมื่อใส่ตัวนี้เสร็จก็ต้องใส่ตัว volume ธรรมดาเข้าไปเพื่อเปรียบเทียบกับ volume นักทุนต่างประเทศ volume นักทุนต่างประเทศก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับแล้ว volume ภายในก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่าโอเคทั้ง สอง ตัวต่างเข้ามาด้วยกัน นั้นราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป พร้อมกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ชนสัญญาณนะครับ ก็ทำให้ราคาค่อยๆไหลขึ้นไปด้านบนนะครับโอเคนะครับว่าทุกอย่างมาอยู่ในกรอบนะครับ ทุกอย่างเมื่อมาอยู่ในกรอบ linear regression เห็นไหมครับ ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็จังหวะที่เป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างแบบนี้ หมายความว่าในวันถัดไปโอกาสราคาที่จะเปิดขึ้นไปสูงกว่าเดิมราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบน sideway พุ่งขึ้นไป ลูกศรก็ วาดลูกศรไม่ถูก volume เข้านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะไปชนเส้นสัญญาณราคาก็ค่อยๆเฉขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ นี่คือ TTB นะครับ เราจะพูดเกี่ยวกับหุ้นตัวแรกอย่างนานหน่อยนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นแนวโน้มแล้วก็การมองการตีความต่างๆนะครับเสร็จแล้วหุ้นที่สองนะครับ GUNKUL นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้า บาทราคาก็กำลังจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป คือจริงๆ เราต้องมองจากอดีตมานะครับ เห็นไหมครับว่าราคาลงต่ำเขาก็ค่อยๆขึ้นสูง พอขึ้นสูงเสร็จเขาก็ลงมาต่ำเขาก็ค่อยขึ้นสูงอีกรอบหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี้เกิดขึ้นเราไม่ใช่เราไปวาด เราไม่ใช่เราจงใจหรือหรือทำให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้น แต่มันเป็นราคาของมันจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมมันถึงประจวบเหมาะกับสิ่งที่เราบอกไปครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นี้นะครับ มันก็จะลงลงต่ำก็จะขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำขึ้นสูง มันจะเป็นจังหวะช่วงๆแบบนี้นะครับ ช่วงที่จะทำกำไรก็คือเราต้องซื้อที่มันลงต่ำแล้วมันขึ้นสูงเราก็ขาย พอมันขายพอขายด้านสูงเสร็จเราก็ลงมาต่อซื้อตรงที่มันลงต่ำลงต่ำเสร็จเราก็ขายที่มันขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นจุดที่เราเก็งกำไรก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่เส้น linear regression ด้านล่าง คือจุดที่เราจะต้องเข้าเก็งกำไร แล้วจุดไหนที่เราจะขายก็คือจุดที่มันพุ่งขึ้นไปที่อยู่เส้นด้านบนนี่นะเส้นด้านบนเนี่ย ก็คือจุดที่เรารอขาย เมื่อไหร่มันมาชนปุ๊บเราก็หาจังหวะสูงสุดที่มันพอขึ้นมาชนได้นะครับ หรือเลยขึ้นไปนิดหน่อย เราก็ตั้งตั้งขายทำกำไรเลย เสร็จปุ๊บพอขายเสร็จปุ๊บมันก็ไหลลงมา แค่นั้นเองนะครับ ง่ายไหมครับทุกคนในการเล่นหุ้น หุ้นการทำอะไรก็ง่าย ๆ แบบนี้ครับ เข้าใจใช่ไหมครับ คือคือมันเมื่อมันมีราคาตัวนี้เรียกว่าราคานะครับ price นะครับ มันจะกราฟเมื่อเทียบกับเวลานะครับ price กับ times นะครับ มันจะอยู่ในกรอบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขึ้นจะลง มันจะมีกรอบ linear regression ตัวล่างตัวบนนะครับณจุดจุดหนึ่งระยะเวลาเวลาหนึ่งเมื่อผ่านไปมันจะขึ้นไปที่สูงสุด และณจุดจุดหนึ่งเวลาเวลาหนึ่งเมื่อผ่านไปมันจะลงมาต่ำสุด แล้วมันก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุด จังหวะที่เราต้องเข้าทำกำไรก็คือจังหวะที่มันลงมาต่ำสุดนี่แหละครับจังหวะที่มันลงมาต่ำสุดนี่แหละครับที่เราต้องเข้าทำกำไร และจังหวะที่มันอยู่สูงสุดนี่แหละครับที่เราต้องขายทำกำไร คือไม่ต้องไปห่วงนะครับว่าเออฉันจะเกาะหรือว่าฉันจะเป็น วี ไอ หรือฉันจะฉันจะฝากชีวิตให้กับมันตลอดชีวิต ฉันจะรักมันตลอดไป ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นนะครับ หุ้นมันไม่ได้มันมันมีจังหวะของมันนะครับ เราดูจังหวะของมันรู้ให้เข้าใจแค่นั้นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาต่ำเรารู้ว่ามันลงมาต่ำเสร็จมันจะดีดขึ้นไป จะทำกำไรให้กับเราใช่ไหมครับ เราก็เข้าซะต่ำๆนี่แหละ แล้วมันก็มันก็ sideway ขึ้นไป สุดท้ายก็ไปชนด้านบนปุ๊บเราก็ขายซะ GUNKUL ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือจังหวะของเขาก็คือกำลังจะขึ้นไปที่สูงสุด ก็คือตรงข้างบนด้านสุดบนสุดเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า volume เข้านะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal นะครับ แล้วต้องดูอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวเส้น สองร้อย วัน จะดูว่ามันจะดูดหรือมันจะยังไงนะครับพอดีเราใส่ผิดใส่ตัวนี้นะครับ ใส่กรอบด้านบนนะครับ ก็เข้าไปแก้ไข indicator เส้น สองร้อย วันเข้าไปใส่สีขาวเข้มๆเข้าไป เห็นไหมครับ ทีนี้จังหวะคือถ้าเราไม่มีเส้นสองร้อยวันเมื่อครู่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันขึ้นมันลง คือถ้าเกิดว่ามันมีเส้นสองร้อยวันเข้ามาปุ๊บจะเห็นว่ามันจะดีดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับว่าราคามันทำไมถึงยืนอยู่แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับพระเอกเส้นสองร้อยวันมาแล้วครับ เมื่อมาอย่างนี้ก็หมายความว่าเมื่อมันอยู่ด้านบนนะครับ มันสามารถยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันได้ ราคาวันถัดไปมันก็จะดีดขึ้นไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับเขาเรียกสูตรพ้นน้ำนะครับ สูตรในการสแกนหุ้นมันจะมีแก่การสแกนหุ้นสแกนอะไรพวกนี้นะครับ สูตรพ้นน้ำสองเส้นสองร้อยวันนะครับราคามากกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ จังหวะพ้นน้ำนะครับ จังหวะบัวพ้นน้ำนะครับ ก็คือจังหวะนี้ พอมาถึงตรงนี้เสร็จมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปดู time frame week เมื่อมันพ้นน้ำมันจะไปที่เท่าไหร่ ราคาจะไปต่อไปราคาจะไปที่เท่าไหร่ เห็นอะไรไหมครับ time frame week บอกว่าหลังจากที่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นไปที่ตรงนี้ครับ ราคาสูงสุดคือ แปดจุดห้าศูนย์ ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่า GUNKUL เนี่ยราคา time frame day จะไปจะไปนิดหน่อยนะครับ จะขึ้นไปสูงสุดนิดหน่อย แต่ว่ามันพ้นเส้นสองร้อยวันนะครับ เป็นสูตรพ้นน้ำ เพราะฉะนั้นมันจะดีดตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคามันจะทำกำไรให้ไปที่ แปดจุดห้าศูนย์ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นมันอยู่ที่ ห้าจุดสองสอง นะครับ เพราะฉะนั้นตัว GUNKUL เราก็นั่งพยากรณ์ได้ล่วงหน้าว่ามีโอกาสไปที่ แปดจุดห้าศูนย์ นะครับสำหรับ GUNKUL นะครับ จะทำกำไรยังไงถึงจะมีราคาเข้าไปถึง แปดจุดห้าศูนย์ ให้ถึง แปดจุดห้าศูนย์ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ราคา GUNKUL จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะให้กำไรนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านักทุนต่างประเทศเล็งเห็นแบบนี้นี่เอง นักทุนต่างประเทศเลยเข้ามาเก็งกำไร ขณะนี้ราคาก็เข้ามาที่ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ นักทุนต่างประเทศเข้ามา ยี่สิบห้า ล้านนะครับทุกคนครับ ในขณะที่ Time Frame Day บอกว่ากำลังจะขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยนะครับ ในขณะที่ Time Frame Day นี้เราเขียนจาก Time Frame Week นะครับ มันก็ขึ้นไปที่ แปดจุดห้า นะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็คือที่เราเขียนไว้ใน Time Frame Week นะครับ มันสอดคล้องกันนะครับ จะขึ้นไปที่ แปดจุดห้า ทีนี้เรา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 ดูเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าลักษณะการของเราเนี่ยมันแม่นแค่ไหน แม่นเพราะอะไรครับ ดูแค่นี้เราก็รู้ว่ามันแม่นแค่ไหนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากอดีตมานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression เนี่ยครับ ตัวนี้คือกรอบ linear regression อะไรก็ตามที่มันอยู่ในกรอบ เราดูแล้วก็รู้แล้วครับว่าเราจะเข้าตรงไหนจะออกตรงไหนนะครับ ตรงต่ำสุดให้เราเข้า ตรงสูงสุดให้เราออก แล้วสุดท้ายมันจะลงมาต่ำแล้วสุดท้ายมันก็จะขึ้นไปสูง เข้าใจตรงกันนะครับ นี่คือวิธีการในการดูกราฟแล้วก็ทำกำไร ต่อไปก็คงจะไม่มีใครมาถามว่าตัวนี้เป็นแนวโน้มอะไรคะอาจารย์ นี่เป็นแนวโน้มอะไรครับอาจารย์ อย่ามาถามให้ผมเสียใจอีกนะครับ เพราะว่าคุณแสดงว่าคุณดูมาหุ้นดูคลิปมาเนี่ยคุณไม่ได้มีความรู้ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นกับคุณเลย คุณไม่ได้นำไปใช้งานอะไรเลย คุณมัวแต่จะมานั่งขอมานั่งฟังมานั่งพูด ซึ่งมันก็เหมือนกับไอ้พวกทั่วๆไป ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย แทนที่จะดูเอาเองนะครับ แทนที่จะรู้ด้วยตัวเอง จังหวะต่างๆที่ผมบอกไปนะครับ เพื่อให้ท่านเข้าใจด้วยตัวเอง และให้ท่านนำไปปฏิบัติและไปอ่านเกมด้วยตัวเอง และต่อไปถ้าเกิดถึงจะไม่มี channel นี้ถึงจะไม่มีผมท่านก็ยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการดูตรงนี้และทำด้วยตัวเองนั่นคือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการที่ได้บอกกับทุกคนไปก็อยากจะให้มันซึมซับนะครับท่านไม่ต้องมาขี้เกียจไม่ต้องมาอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องถามเพื่อความมั่นใจนะครับเมื่อท่านเรียนจากผมไปเนี่ยท่านรู้ตรงนี้ไปแล้วนั่นคือความมั่นใจแล้วครับท่านต้องมีความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็มองมองเกมออกนะครับมองลักษณะหุ้นออกนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับตรงนี้ก็คือมันจะค่อยๆขึ้นไปเส้นสองร้อยวันมาตรงนี้นะครับเมื่อมันอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันมันจะสะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับบัวพ้นน้ำนะครับท่านก็ควรจะเป็นบัวพ้นน้ำได้แล้วนะครับแต่แต่ว่ายังไงก็ต้องมาดูคลิปเรื่อยๆนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อมาทบทวนความรู้ทบทวนทักษะทวนสิ่งต่างๆนี่คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เครื่องมือก็คือเครื่องมือที่เราดูก็มี เอ็ม เอ ซี ดี มีวอลลุ่มภายในภายนอกนะครับมีเส้นสองร้อยวันนะครับเพื่อกำหนดทิศทางเพื่อดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ สำคัญก็คือจะมี Bollinger Band เพื่อบอกว่ามันจะขึ้นไปแรงหรือจะลงไปแรงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบเข้ามาหากันนะครับแล้วพอพอบีบเข้ามาหากันนะจุดจุดหนึ่งมันก็จะผลักกันออกครับอย่างรุนแรงมันจะกว้างขวางออกไปนะครับถ้าไม่เชื่อเราก็กลับไปดูอดีตนะครับก็คือตรงนี้นะครับเมื่อมันบีบเข้ามาหากันแล้วมันก็ผลักออกไปอย่างรุนแรงก็คือว่าอยู่ที่ราคามันอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ฝั่งไหนถ้ามันอยู่อยู่ต่ำกว่ามันก็จะผลักออกไปด้านข้างก็ทำให้ราคาตกลงมานะครับแต่ถ้ามันอยู่ด้านด้านด้านบนก็จะผลักขึ้นไปด้านบนเหมือนตัวนี้นะครับก็ผลักขึ้นไปด้านบนแค่นั้นเองนะครับให้รู้ว่าทิศทางมันจะไปยังไงนะครับสำหรับ Bollinger Band นะครับส่วนตัวกรอบ Linear Regression เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันเข้ามาอยู่ในกรอบมันก็จะมันจะอยู่ในกรอบคือมันจะขึ้นสูงสุดลงมาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบเข้าใจใช่ไหมครับทุกอย่างมันจะอยู่ในกรอบ Linear Regression มันจะออกนอกกรอบนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถ้ามันลงมาต่ำสุดแล้วอยู่นอกกรอบเนี่ยเราต้องช้อนซื้อตรงนี้นะครับพอช้อนซื้อเสร็จต้องกัดฟันทนถือให้ได้ให้มันไปจุดสูงสุดแล้วค่อยขายนะครับ GUNKUL จะเป็นเช่นนี้แต่ตอนนี้ก็คือว่า GUNKUL มีโอกาสที่จะพุ่งไปที่ แปดจุดห้าศูนย์ บาทเพราะนั้นท่านต้องทนถือให้ได้นะครับต่อไปนะครับอันนี้คือลักษณะของเราที่มาอธิบายให้ท่านฟังนะครับส่วนที่เหลือท่านก็ลองไปเก็งกันดูเอาเองนะครับมันมีอีกเยอะแยะนะครับหลายๆตัวนะครับซึ่งดูง่ายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกรอบ linear regression นะครับเมื่อกรอบ sideway down ราคามันก็จะ sideway down แต่ว่ามันจะมีจุดกลับก็คือจุดนี้นะฮะเมื่อมันตัดเส้นสองร้อยวันครับแล้วก็เราก็ดู time frame week ว่ามันจะไปสูงสุดที่ตรงไหน มันจะกลับที่ตรงไหน มันถึงจังหวะกลับหรือยังนะครับดู time frame week นะครับตัว time frame week ก็จะบอกว่าตรงนี้ถึงจุดกลับแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คือมันอยู่ที่จุดต่ำสุดของ time frame week มันก็คือจุดที่จะต้องกลับขึ้นไปโอ้โหถ้าเกิดดูตรงนี้จะเห็นว่ามันจะไปที่เก้าบาทสิบบาทเลยนะครับสำหรับตัว GUNKUL เนี่ยโอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราดูเรารู้อย่างนี้เราก็ต้องเก็บตอนนี้แล้วสิครับก็ต้องเก็บเข้าไปเก็บแล้วก็กัดฟันก็กัดฟันทนถือเอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะไปที่เก้าบาทสิบบาทโอ้โหน่าสนใจนะครับเนี่ย GUNKUL นะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับราคามันจะกลับไปนะครับที่เจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทเพราะนั้นแน่นอนครับตรงนี้ก็ลงฟันธงไว้ได้เลยว่า GUNKUL จะไปที่สิบบาทหรือเก้าบาทในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านี้นะครับอันนี้เราก็ถ้าท่านดูเข้าใจแล้วนะครับเรายกตัวอย่างให้ดูสองตัวนะครับจะมีอีกหลายตัวที่เห็นไหมครับว่ามีนักทุนต่างประเทศนั้นทยอยเข้านะครับมีหลายตัวที่เราเห็นที่เราเคยคุยกันไว้เยอะๆนะครับอันนี้ก็คือถอดบทเรียนจากนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาแล้วเรามาอ่านเกมนะครับหลังจากที่นักลงทุนต่างประเทศเข้าไปนะครับแต่ละตัวนะครับ TTB นี่สี่สิบห้าล้าน GUNKUL นี่ยี่สิบห้าล้านนะครับ New นี่ยี่สิบสองล้านมอนี่สิบเจ็ดล้าน U นี่สิบล้าน เอ คิว นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ยังเข้าไปตั้งสิบล้านนะครับทำไมถึงนักทุนต่างประเทศจึงกล้าเข้านะครับเราก็นั่งเก็งดูนะครับนั่งเดาดูนักทุนต่างประเทศทำไมเข้าหุ้นขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับมีตัวฮาน่าเท่านั้นนะครับที่เข้ามาแล้วก็มี K-Bank นะครับตัวไหนที่เข้ามาในตัวนั้นก็ต้องมีส่วนในการพุ่งขึ้นไปมันก็ลองพิจารณาดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันต้องมีเจตนานะครับแล้วก็เราก็ดูย้อนหลังกลับไปได้นะครับเปรียบเปรียบเปยเปรียบเทียบราคาย้อนหน้าย้อนหลังดูนะครับก็เป็นมันก็จะเป็นสิ่งที่แท้จริงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็GUNKULก็คือรอจ้องเข้าทำกำไรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมันจะไปที่เจ็ดบาทเพราะนั้นเราต้องหุ้นนี้จะเขียนหน้าจ่าหน้าไว้เลยนะครับGUNKULจะไปที่สิบบาทหรือหรือเก้าบาทหรือ แปดจุดห้า บาทในวันนี้ยี่สิบแปดมิถุนายนมันจะพุ่งไปที่แปดบาทในอีกสามเดือนข้างหน้าเราก็กะเกณฑ์ประมาณนั้นนะครับถ้าท่านชอบใจก็กดถูกใจ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้าไม่ชอบใจก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นท่านก็แค่ไม่ต้องกลับมาดูอีกเลยนะครับถ้าท่านไม่ชอบใจส่วนท่านที่ชอบใจสบายใจที่จะฟังเราดูเห็นว่าเป็นความรู้เป็นสาระที่ช่วยให้ท่านทำกำไรได้ท่านก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับทาง Channel ก็ขอกราบขอบคุณขอบพระคุณอย่างสูงที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาเป็นสมาชิกของ Channel นะครับตัวนี้ขั้นต่ำแค่เดือนละสามสิบห้าบาทนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกแรงใจของทุกคนด้วยนะครับท่านเป็นผู้บริหารนะครับเป็นผู้บริหารที่จะรับทราบทราบข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นนะครับเพื่อไปพิจารณาอนุมัติว่าจะลงทุนหรือเปล่าท่านก็ตัดสินใจเป็นผู้ตัดสินใจและผู้ใช้ทุนนะครับในการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของท่านผู้บริหารทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับยังไงก็ท่านผู้บริหารช anel นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับพบกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ